สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลม่วงงามนะ อยู่ที่ไฟแดงสี่แยกม่วงงามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดิน ที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะ เป็นสวนผสมอยู่นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานห้าตารางวานะครับ
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
ที่ดินแปลงนี้ห่างแยกม่วงงามหรือว่าตลาดม่วงงามประมาณ สี่กิโลเมตรครึ่งนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปนี้ไปสทิงพระนะครับ ที่ดินที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลวัดจันทร์นะครับ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เป็นเขตรอยต่อนะครับ ระหว่างอำเภอสิงหนครกับอำเภอสทิงพระนะครับ ก็ถือว่าห่างตลาดม่วงงามม่วงงามไม่ไกลนะ เราขับไปเรื่อยๆ โอเคเลี้ยวซ้ายนะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลย อ๋อไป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 
เออเมื่อกี้ว่าน่าเลี้ยวตรงไหนไม่ไม่กล้า
เออไปทางนี้แหละ เราตรงไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงไปประมาณน่าจะประมาณ ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ โอ้เป็นถนนลาดยางเลยนะ ที่ดินแปลงนี้ติดกับถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ ข้างในข้างในเนี่ยจะมีบ้านนะครับ ดูนะครับบ้านอยู่อาศัยก็หลายหลังนะครับ ว้าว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 มีบ้านสร้างใหม่ด้วยนะเนี่ย
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
แปลงสวนกล้วยยังไม่ได้เลยใช่
จำได้
อืม ตรงมาเรื่อยๆ โอเคถึงละ แปลงนี้แหละจอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวจอดตรงนี้ปล่อยลงเนี่ย ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับจะค่ำนะ มาดูที่ดินแปลงสวยกันเลยครับ แปลงนี้เป็นสวนผสมนะมี ต้นมะพร้าว มีกล้วย ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นเป็นสระนะครับเขาขุดเป็นสระ ยาวไปเลยนะครับแต่ว่ามีผักบุ้งกับผักตบงอกเต็มเลยเต็มสระหมดแล้วนะครับเนื่องจาก เจ้าของไม่ได้มาดูแลนะครับ ต้นกล้วยเยอะแยะกำลังสวยกำลังออกลูกอยู่เลย แล้วก็ดูต้นมะพร้าวก็โตใช้ได้นะครับ จะมืดมืดหน่อยนะครับพอดีมาช่วง จะมืดค่ำเลยหกโมงเย็นหกโมงกว่าแล้วเนี่ย กล้วยเต็มแล้วก็ก็มีต้นมะพร้าว ก็ปลูกตามคัน คันคูนะครับคูคลอง ที่เขาขุดเอาไว้ สำหรับ คุณลูกค้าที่ชื่นชอบในการทำสวนนะครับเหมาะมาก และอีกอย่างหนึ่งที่แปลงนี้หน้ากว้างเยอะมากนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยหกสิบเมตร ลึกประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับ ถ้าใครทำจัดสรรก็สวยนะแปลงนี้ ทำจัดสรรแบ่งขายก็สวยนะครับ ดูกล้วยครับกำลังจะสวยเลย มีต้น ต้นตาลด้วยนะ หรือว่าจะทำเป็นร้านอาหารก็ได้อยู่นะครับร้านอาหารชายทุ่ง บรรยากาศตรงข้ามที่ดินนะครับ ก็เงียบสงบบรรยากาศทุ่งนาท้องทุ่งนา หน้ากว้างมากเลยนี่เดินหน้ากว้างหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเลยนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานห้าตารางวานะครับขายยกแปลงที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ราคานี้เจ้าของพร้อมโอนให้เลยนะครับโอนฟรี เก้าแสนห้าหมื่น ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ จะมีคลองที่เขาขุดคูไว้ตลอดเลยนะครับเป็นน้ำมีน้ำนะครับแต่ว่ามันรกเพราะว่า ผักตบกับผักบุ้งขึ้นเต็มเลย ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ยาวมาก ตั้งแต่ผมเดินมาตั้งแต่เมื่อกี้ จนถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย โอเค ท่านใดสนใจทักมาครับผม สวัสดีครับ